สาธุหลวงปู่เจ้าขาขอให้แกงพะแนงของลูกถูกปากเจ้าของบ้านผ่านการคัดเลือกขอให้ลูกได้ทำงานเป็นแม่บ้านที่บ้านหลังนี้ด้วยเถอะถ้าลูกสมหวังเนี่ยลูกจะไปถวายสังฆทานที่วัดนะเจ้าคะ สาธุสาธุสาธุ
พวกคุณครับ แกงพะแนงของพวกคุณสองคนเนี่ยเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นผมยกไปเลยนะครับ คุณอาเจ้าของบ้านกำลังรออยู่ที่โต๊ะอาหารนะครับ พวกคุณสองคนรีบตามไปด้วยนะครับ
นี่เธอ จะคิดยอมแพ้ตอนนี้ก็ยังทันนะ ยังไงเนี่ย ฝีมือการทำพะแนงของเธอเนี่ยก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดี
อย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้นสิคะ การที่คุณอายุมากกว่าแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าแกงพะแนงของคุณจะอร่อยของฉันนะคะ
อร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวก็รู้
แกงพะแนงของฉันเนี่ยฉันทำด้วยใจยังไงก็อร่อยอยู่แล้วล่ะค่ะ
ปากเก่งซะด้วย แพ้แล้วยังไม่รู้ตัวอีก แกงพะแนงของแกเนี่ยมันเค็มปิดปีขนาดนั้นน่ะเตรียมตัวร้องไห้กลับบ้านขี้มูกโป่งได้เลย
พะแนงของแม่บ้านทั้งสองคนได้แล้วครับ
แล้วแม่บ้านทั้งสองคนอยู่ไหนอะ
กำลังตามมาครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์ต
สวัสดีค่ะ
ยังไงผมก็ต้องขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ ที่สมัครเข้ามาเป็นแม่บ้านของผมอะ แต่อย่างที่พวกคุณเห็นในประกาศนะครับ ว่าผมเนี่ยรับได้แค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเหตุผลครับว่าทำไมถึงต้องมีการคัดเลือกด้วยการที่ให้พวกคุณทั้งสองคนเนี่ยทำพะแนง ซึ่งเป็นเมนูโปรดของผมครับ หวังว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย จะยอมรับผลตัดสินวันนี้ได้ครับ งั้น มาเริ่มกันที่ชามแรกเลยนะครับ จานแรกเป็นของคุณน้ำว้าครับ
ค่ะ
อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าเข้มข้นมากกว่านี้นิดนึงจะดีมากเลยนะครับเพราะว่ารสชาติยังเบาไปนิดนึง
เป็นไปได้ไงวะ ใส่น้ำปลาไปเยอะขนาดนั้น บอกอร่อย สงสัยลิ้นคุณอาร์ตต้องพังแน่เลย
ต่อไปชามของคุณแอนนะครับ
ค่ะ
อืม คุณแอนครับ นี่มันพะแนงน้ำปลาหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมมันถึงเค็มขนาดนี้ครับ
ว่าไงนะคะ แกงพะแนงของฉันเค็มเหรอคะ ไม่มีทางอ่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ
อันนี้ครับถ้าคุณไม่เชื่อครับคุณลองชิมดูครับ
ทำไมมันเค็มขนาดนี้วะเนี่ย
เห็นทีเนี่ย ผมคงตัดสินให้คุณน้ำว้าเป็นผู้ชนะแล้วครับ
ไม่ได้นะคะ จะให้ยายนี่ชนะได้ยังไง แกงพะแนงของมันต่างหากที่ต้องเค็ม แกงพะแนงของฉันไม่มีทางเค็มเด็ดขาดอ่ะ
พูดแบบนี้หมายความว่าอะไรคะ
ก็ฉันเป็นคน
คุณเป็นคนอะไรเหรอครับ
ก็เป็นคนเทน้ำปลาลงในพะแนงของคุณน้ำว้าสิครับ
หมายความว่าไงเป็น
ก็หมายความว่า คุณแอนแอบเทน้ำปลาลงในพะแนงของคุณน้ำว้า เพื่อที่จะตัดขาคู่แข่งไงครับ โชคดีที่ผมเห็นก่อน ผมก็เลยสลับป้ายชื่อไงล่ะครับ แม่ครัวคนนั้น แอบโกงเหรอเนี่ย
นี่แก แกสลับแกงพะแนงของฉันงั้นเหรอ
ก็ใครใช้ให้คุณเล่นไม่ซื่อเองนะครับ ทำกับคนอื่นไว้ยังไงก็โดนคืนแบบนั้นแหละ
ไอคนขับรถ
อยู่นะคุณแอน คุณไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าคนของผม ในเมื่อคุณโกงการคัดเลือกเนี่ย คุณก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นแม่บ้านของผม ผมเสียใจด้วยครับ
ไม่จริงนะคะคุณอาร์ต ฉันโดนใส่ร้ายอะค่ะ ไอ้สองคนเนี้ยมันรวมหัวกันแกล้งฉันนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณอาร์ต ผมตักพะแนงถ้วยนี้มาจากหม้อของคุณน้ำว้า ซึ่งเป็นพะแนงที่คุณน้ำว้าทำเองกับมือ คุณอาร์ตลองชิมดูก่อนนะครับ
นี่แหละครับ รสชาติพะแนงที่ผมตามหามันต้องจัดจ้านแบบนี้
เห็นไหมล่ะครับ ไม่ว่าคุณจะแกล้งคุณน้ำว้าหรือไม่ได้แกล้งยังไงคุณก็แพ้คุณน้ำว้าเขาอยู่ดี
หยุดนะคุณแอน อย่ามาอาละวาดในบ้านของผม ถ้าจะโวยวายอ่ะ นู่นครับ เชิญออกไปโวยวายข้างนอกนู่นไป
โถ่เว้ย ฉันจะบอกอะไรให้นะ แกงพะแนงของฉันอะอร่อยที่สุดแล้ว แต่ว่าลิ้นของพวกแกอะไม่ถึงไงต่างหาก
ถ้ามั่นใจในฝีมือตัวเองขนาดนั้นน่ะทำไมต้องใช้วิธีสกปรกด้วย แล้วทำไมไม่สู้กันแบบใสสะอาด
แทนที่คุณจะเอาเวลากล่าวหาคนอื่นว่าลิ้นไม่ถึงเนี่ย ออกไปสำนึกความผิดของตัวเองจะดีกว่านะครับ เชิญครับ
โอ้ ไปก็ได้วะ คิดว่าฉันจะง้อเหรอ ฮะ
ปิดประตูบ้านผมด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันเอาไว้อะถ้าไม่ได้คุณน่ะฉันคงพลาดโอกาสแน่ๆเลยอะค่ะ
เบนซ์เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ ยังไงผมก็ยินดีคุณด้วยนะครับ พรุ่งนี้ คุณมาเริ่มงานได้เลยครับ
รับแล้วเหรอคะทำไมรับเร็วจังเลยอะคะ ยังไงก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็เพราะว่า ผมชอบฝีมือในการทำอาหารของคุณมากครับ มันถูกปากผมจริงๆอ่ะ ผมก็เลย อยากจะทานอาหารฝีมือคุณเร็วๆครับ
ได้ค่ะฉันสัญญานะคะว่าฉันจะทำอาหารให้สุดฝีมือเลยค่ะคุณอาร์ตอยากกินอะไรเนี่ยบอกฉันได้เลยนะคะ
ครับ